บักพริกนี่ประมาณ 30-40 หน่วย ฮอดบ่บุ ฟาดไปพี่น้อง ก็สาม หมดแอนแซ่บ โอ้ เคียงอันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุคนค่ะ พาค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้พามากินพริกกะปิก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่น้องค่ะ เบิ่ง กับอันบักพริกนี่ประมาณ 30-40 หน่วย ฮอดบ่บุ ย่างใหม่ๆ เลย แล้วก็กินกับกะปินะคะ หอมๆ มาค่ะ นี่พี่น้อง หนังไก่ทอด มะระ คนก่อน คนก่อนเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ค้ามาสูตรใหม่ แม่ค้าเฮ็ดสูตรใหม่ แม่ค้าเฮ็ดสูตรตัดเส้น <laughs> แม่ค้าตัดเส้นมาเด้อค่ะ ปรุงมาเลยเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ แต่ก็สิบ่เผ็ดแฮงปานใดนะคะ เพราะว่าสิกินกับบักพริกจี่ เอาแม่มันนี่ ตะเกียบ <laughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้อง <laughs> มันจับตะเกียบผิดทางนั่น เสียดายบ่มีโหระพาเนี่ยเพิ่นมักเลย โอ้ เสียงแม่ย่าเปิดน้ำ ฟาดไปพี่น้อง ก็สามหน่วย มาละ แซ่บ ขวดมันพี่น้อง ที่มันเอาถิ่ม โอ้ย จังแม่นอีหยัง ซดตับก่อนค่ะ สิสามารถ ซดน้ำไปเลย บาด กล้ากินบ่ ส่ายหัว ตับ ไม่พริก ตัวแห้ง ป๊าด คือแซ่บคักมื้อนี้ ลืมบอกปลาร้า ไม่ยังไม่เอา เป็นไร
ร้อน
<laughs> คือพ่อย่างมาพัดลม โอ้ กูละนาย พี่น้อง บัดแอนแซ่บ ขวัญมันสิลงคอ หิวเหรอวะเนี่ย เมื่อกี้ก็กินข้าวไปเลยนะรอบหนึ่ง ตอน 6 โมง
ตอนนี้ 9 โมงแล้ว
แซ่บ แซ่บนะ ใส่ถุงไว้มันสิกรอบบ่คะเนี่ย หนังไก่ทอด กินแล้ว สิไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ เลยค่ะ เด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนทุกๆ ช่องทางนะคะ บ่ว่าจะเป็นแฟนเพจเฟซบุ๊ก Wern Woei แฟมิลี่ แล้วก็แฟนเพจ Wern Woei ที่เปิดใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ช่องยูทูบ Wern Woei นะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุขุสุขคนค่ะ ไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปหาน้ำกินค่ะพี่น้อง เผ็ดแฮง อันนี้บ่ได้ต้องเลย ก็คือแบบว่ามาวางโชว์เลยพี่น้อง เพราะว่ามันมีที่เหลืออยู่ตรงนี้อยู่หลายอยู่นะ เวินเลยแบ่งมาวางตรงนี้แล้วก็เอามากินอยู่นี่นะคะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ